สวัสดีครับ พอพูดถึงเดือนรอมฎอนหลายคนก็อาจจะคุ้นเคยกันดีในเรื่องของการอดอาหารใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เราจะมาคุยกันถึงความหมายที่มันลึกซึ้งยิ่งกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือการที่รอมฎอนเป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริงครับ เอาละครับ งั้นเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันเนอะ เรามาเริ่มจากคำถามที่เบสิกที่สุดกันก่อนเลยดีกว่าครับ ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยรอมฎอนคืออะไรกันแน่ พอพูดถึงรอมฎอนปุ๊บเนี่ย ภาพแรกที่หลาย ๆ คนนึกถึงก็คงหนีไม่พ้นเรื่องการอดอาหารตั้งแต่เช้าจรดค่ำใช่ไหมล่ะครับ แต่ความจริงแล้วความสำคัญของเดือนนี้เนี่ย โอ้โห มีอะไรที่มากกว่านั้นเยอะเลยครับ และนี่แหละครับ คือหัวใจหลักของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เลย รอมฎอนเปรียบเหมือนโอกาสให้เราได้รีเซ็ตตัวเองใหม่ เป็นช่วงเวลาพิเศษจริง ๆ นะครับ ที่จะมาชำระล้างหัวใจที่อาจจะเหนื่อยล้า หรือว่ากำลังหลงทาง หรือแบกภาระหนัก ๆ เอาไว้ โอเคครับ เรามาเจาะลึกกันในประเด็นแรกกันเลย ว่าทำไมรอมฎอนถึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การอดอาหาร คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มนุษย์เราทุกคนก็ต้องเคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นแหละครับ ไม่มีใครหรอกที่จะเดินบนเส้นทางแห่งความดีได้แบบ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์และนี่คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากในมุมมองของอิสลามเลยนะครับ คือการยอมรับในความเป็นมนุษย์ของเรา และในขณะเดียวกันก็ให้ความหวังแล้วก็เปิดประตูให้เรากลับตัวได้เสมอ ทีนี้มาถึงอีกเรื่องที่น่าสนใจมากครับ คือเรื่องของประตูแห่งความเมตตาที่เปิดกว้างเป็นพิเศษในเดือนนี้ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยกล่าวไว้นะครับว่าเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนที่ชัยฏอนหรือว่ามารร้ายถูกล่ามโซ่ไว้ ประตูสวรรค์ก็ถูกเปิดออก ส่วนประตูนรกก็ถูกปิด โอ้โห พอได้ยินแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่าพระเจ้าเนี่ยท่านได้เคลียร์ทางให้เราแล้ว อุปสรรคภายนอกถูกจัดการไปหมดเลย เพื่อให้เราได้โฟกัสกับการต่อสู้กับใจตัวเองได้ง่ายขึ้นเป็นพิเศษเลยครับ ใช่เลยครับ ทั้งการที่ชัยฏอนถูกล่ามโซ่ ประตูสวรรค์เปิด ประตูนรกปิด ทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ชัดเจนมากๆเลยนะว่านี่แหละคือช่วงเวลาทองที่เราจะได้ขัดเกลาจิตใจของตัวเอง แล้วความหิวความกระหายล่ะ มันเกี่ยวอะไร คืออย่างนี้นะครับ ความรู้สึกทางกายพวกนี้แหละ ที่มันคอยเตือนให้เรารู้สึกว่า เออ เราก็เป็นแค่มนุษย์ตัวเล็กๆ คนหนึ่งนะ เราอ่อนแอ พอใจเรามันถ่อมตนลงแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็จะพร้อมเปิดรับความเมตตาจากพระเจ้าได้ง่ายขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะขออภัยโทษจากใจจริงครับ เอาละครับ มาถึงหัวใจสำคัญของเรื่องในวันนี้กันเลย นั่นก็คือการเดินทางสู่การให้อภัย ซึ่งในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันมีสองมิติที่เกี่ยวข้องกันแบบแยกไม่ออกเลยครับ ใช่แล้วครับ เส้นทางนี้มันมีสองเลนที่ต้องขับไปพร้อมๆกัน เลนแรกคือการขออภัยโทษจากพระเจ้า คือการยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แล้วก็หันกลับไปหาพระองค์ ส่วนเลนที่สองก็คือการให้อภัยคนอื่น การปล่อยวางความโกรธ ความแค้นที่เรามีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน พูดง่ายๆก็คือ หนึ่ง. ซ่อมความสัมพันธ์กับเบื้องบน สอง. เยียวยาความสัมพันธ์กับคนรอบข้างค่ะ เพราะอะไรนะหรอครับ ลองนึกภาพตามนะครับ หัวใจที่มันเต็มไปด้วยความโกรธ ความขุ่นมัวเนี่ย มันก็เหมือนกับภาชนะที่มันเต็มแล้ว แสงสว่างหรือคำชี้นำดีๆ จากพระเจ้า มันก็ส่องเข้าไปไม่ถึงใช่ไหมครับ ดังนั้นการให้อภัยคนอื่นเนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำดีเพื่อเขาอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการทำความสะอาดใจของเราเอง เพื่อให้พร้อมรับสิ่งดีๆ เข้ามาด้วย มันมีสมการทางจิตวิญญาณที่สวยงามมากๆเลยนะครับ หลักการมันง่าย ๆ เลยครับ ถ้าเราอยากจะได้รับความเมตตาจากพระเจ้า เราก็ต้องหยิบยื่นความเมตตานั้นให้คนอื่นก่อน ทุกครั้งที่เราเลือกที่จะปล่อยวางความโกรธลงได้เนี่ย มันก็เหมือนกับเรากำลังเปิดประตูบ้านของเรา เพื่อให้การอภัยโทษจากพระองค์ได้เข้ามาในชีวิตเรานั่นเองครับ โอเค พอเราเข้าใจคอนเซปต์แล้ว เรามาดูกันต่อเลยดีกว่าครับว่า ในทางปฏิบัติเนี่ยรอมฎอนให้อะไรกับเราบ้าง เพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่ได้จริง ๆ และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ การเริ่มต้นใหม่เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันยิ่งใหญ่จนเรารู้สึกท้อไปซะก่อน ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการกลับไปสู่เรื่องพื้นฐานง่าย ๆ นี่แหละ กลับไปอ่านอัลกุรอาน ละหมาดให้มันสงบขึ้น ตั้งใจขึ้น ระวังคำพูดคำจาของเราไม่ให้ไปทำร้ายใคร และที่สำคัญคือลองเลือกบาปสักอย่างหนึ่งที่เรารู้อยู่แก่ใจเนี่ย แล้วตั้งใจละทิ้งมันอย่างจริงจังทำสิ่งเล็ก ๆ พวกนี้ด้วยความจริงใจและสม่ำเสมอ นี่แหละครับคือการเริ่มต้นใหม่แล้ว และในเดือนนี้มันมีคืนที่เป็นไฮไลท์สุดๆ เลยครับ ที่เรียกว่าไลละตุนกอดอตหรือว่าคืนแห่งสิทธิอำนาจ คืนนี้เนี่ยโอ้โห การทำความดี การขอพรในคืนนี้คืนเดียว มีคุณค่ามากกว่าการทำสิ่งเดียวกัน เป็นเวลา หนึ่งพัน เดือนนะครับ คิดดูสิว่ามันมหาศาลขนาดไหน ว่ากันว่าการได้รับการอภัยโทษในคืนนี้ สามารถเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนคนหนึ่งไปได้เลยทีเดียว เห็นไหมครับว่ารอมฎอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เทศกาลที่เรามาทำความดีกันเป็นพิเศษแล้วก็จบไป แต่มันคือจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยนะ เป็นโอกาสให้เราได้ทิ้งอดีตที่ไม่ดีไว้ข้างหลัง แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้า ด้วยหัวใจที่มันบริสุทธิ์ขึ้น เบาสบายขึ้น เอาละครับ เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาทบทวนกันหน่อยว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย ผลลัพธ์ที่แท้จริงของเดือนรอมฎอนมันคืออะไรกันแน่ พอเดือนรอมฎอนใกล้จะผ่านไปคำถามที่สำคัญที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ว่า เออ เราถือศีลอดครบ สามสิบ วันหรือเปล่า แต่ประเด็นจริง ๆ แล้วมันอยู่ที่ หัวใจของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหน แล้วเราสามารถให้อภัยคนอื่น แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองได้เข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า มันมีคำกล่าวที่สรุปได้ดีมากๆเลยครับว่ารอมฎอนที่ประสบความสำเร็จจริงๆเนี่ยมันไม่ได้จบลงด้วยความรู้สึกเหนื่อยล้าจากการอดอาหารนะครับแต่มันจบลงด้วยหัวใจที่สะอาดเบาสบายแล้วก็เต็มไปด้วยความหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ นี่แหละครับคือความสำเร็จที่แท้จริงคือการได้หัวใจดวงใหม่ที่พร้อมจะก้าวเดินต่อไปในชีวิตด้วยมุมมองที่ดีกว่าเดิมก็ขอให้ทุกท่านได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามนะครับ